สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการหาค่าพิกัดแปลงนา โดยหาจากของ กูเกิ้ลแมพ เนี่ยแหละค่ะ หาแบบไหน อันแรกเลยต้องหาแอปแผนที่ของ Google ก่อนนะคะ นี่นะคะ ที่เป็นตัวหมุด มีคำว่า Map เนี่ยนะคะ เราก็เลือกคลิกเข้าไป ถ้าเกิดว่าใครไม่ใช่เป็นภาพดาวเทียมก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ เอาเป็นภาพดาวเทียมนะคะ แล้วก็แตะหน้าจอข้างนอกสักทีหนึ่งให้เก็บเมนูไป เสร็จแล้วเราค้นหาว่าแปลงนาของเราอยู่ตรงไหน เอาเลือกแปลงนา สมมุติว่าแปลงนาของเราเป็นตรงนี้นะคะ ตรงสีขาวๆนี้ เราคลิกตรงกลางแปลงเลยค่ะ เอามือจิ้มค้างไว้ กดสักพักนึง จะมีหมุดสีแดงขึ้นมา ตัวเลขที่อยู่แถวบนสุดนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นค่า latitude longitude สามารถเอามาบันทึกข้อมูลในการแจ้งปลูกได้ ค่า x ค่า y เนี่ย ก็คือค่าที่ x 6 ตัว y 7 ตัว แบบนั้นก็ต้องใช้แอปอีกอันนึงเพื่อที่จะหาค่า x ค่า y แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีแอปที่จับพิกัด เราสามารถหาพิกัดจากแผนที่ของ กูเกิ้ลแมพ ได้นะคะ โดยใช้ค่า lat ค่า long ค่ะ ค่า latitude ก็จะนำด้วย 16.556150 ก็เขียนเวลาเขียนก็คือหลังจุดทศนิยมก็ใส่มาสัก 4 ตัวค่ะ ส่วนค่า longitude ก็คือตั้งแต่ 100.319647 ค่ะ เวลาเขียนมาก็เขียน 100.3196 ก็ได้ค่ะ อันนี้คือค่า latitude longitude เพื่อนำไปใช้ในการประกอบการแจ้งปลูกนะคะ เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ